สบายดีทุกคนพบกับเฮาสามคน,คนไอ้น้องเนอะเมื่อนี้เฮาสิม,มากินตำเอาเน,นี่ยนำแกซื้อ,อยางสบายดีซื้อดำสบายดีซื้อฟนตำเองเสบยสอยอะเสบ ใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราสคนเด้อมมคเดเงี้ยเชียงสักทเขาเปียกใช่กับ รำเลยค่ะขบงลุกซีนกับมันดอกมาแบบบานๆเลยอยู่ป่าเลยอยู่ธรรมชาติ มีเคตบอได้ครับเชิญนะัตอนนี้ีกาเรสชาติมากินตามแบบลืมงาน กับมดอกกระเจ็ดท no e ี Clar, ่สุดเหมือนเราเห็นบบกหลายๆเราตามเพื่อนไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราสามคนด้วยเด้อยูบ้าน ทำมาสตว์แดดอ่อนมีฟ้าลงเอาไิดูสิคย้อนนักกินเนาะ ยอดขวมแซ่บนะคุณเทียงกับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากฝากติดตามพวกเฮาดิเนาะฝากกดไลค์กับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะ